โอเคโอเคได้เรื่อง เอาเฮ้ยเยเกอร์เฮ้ยโทษมาน็อตโทษทีโทษทีโทษที เกิดใหม่หน่อยเกิดใหม่หน่อยอ๋อโอเคโอเคไปไปไปตายซะไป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 ไอ้พงว่าไงเพื่อนพง สมพงษ์ว่าไงใส่เว้นแล้วโหดแล้วใส่เว้นแล้วโหดแล้วไอ้กูตันกูตัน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 ตาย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 โอ้ตัดออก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 อย่างนี้ตัดออก โอ้ยโตโทษทีนะพงพงเพื่อนรักโทษทีนะโทษทีนะ โทษทีนะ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  โทษทีนะเพื่อนโทษทีนะโทษทีนะเพื่อน <laughs> โอ้ไม่น่ามาหา เฮ้ยทำโซนว่าไงเพื่อนทำโซน ทำโซนว่าไงเพื่อน ทำโซนทำโซนทำโซน กูไม่มี skill พลาสิทธิ์เอ้ย ไอ้พงว่าไงเพื่อนพงเพื่อนรัก อีกทีหนึ่งนะเพื่อน อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะทีหนึ่งนะ โอ้ยเบื่อจังเลยพงเอ้ยตายแล้ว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  อ่ะทำโซนทำโซนทำโซน เฮ้ยตันไม่ติดว่ะ เฮ้ยมึนติดมึนแบกปูนแบกปูน ไปเกิดใหม่ซะไปเกิดใหม่ซะไปเกิดใหม่ซะน้องนะ ติดมือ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 ไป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 โอ้ไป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  ไป อุ้ยติดติดไอ้ห่าเอ้ย ไปเกิดใหม่นะทำโซนนะทำโซนนะไปเกิดใหม่นะ โอ้ไม่อยากรังแกเลยไม่อยากรังแกเลยไม่อยากรังแกเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ โอ้โหโทษทีฮะโทษทีฮะฟันไปฟันที่ หมีแดงเหรอหมีแดงเหรอ
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน
เอ้ยสโลอยู่วิ่งได้ไงวะ
ยิ้มด้วยความยินดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน
เฮ้ยฟันทิปได้เหรอฟันทิปได้เหรอ
เธอเดิน
โทษทีนะโทษทีนะทำโซนโทษทีนะโทษทีนะ อเมริกันพายไปเกิดใหม่ซะไปเกิดใหม่ซะเออไปเกิดใหม่ซะโอ้โหขี้เกียจเก็บภาพว่ะ ไอ้พงโทษทีพงโทษทีไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่นะเพื่อนไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่
ใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอ
โอ้โห
เขา
เห็ดเพาะเหรอเห็ดเพาะเหรอ
จาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอชาร์จหน่อยขอชาร์จหน่อย
เธอก็คงไปดี ก็ขอให้เธอจงสุข
เอาฟันทิปได้เหรอ
เธอจงเดินไปตามความฝัน เมื่อเธอเจอทางที่ดี
ฟันทิปได้นะฟันทิปได้นะ
เธออยากมีชีวิตใหม่ ไม่ผิดอะไรเมื่อเธอต้องเลือกเขา รัก
เก็บภาพเก็บภาพเก็บภาพยืนก่อนฮะยืนก่อนฮะไปตายซะไปตายซะไปตายซะ โอ้ยตายอีกแล้วเบื่อเหลือเกิน ว่าไงฮะว่าไงฮะว่าไงฮะน้องๆโอริโอว่าไงฮะ ขอโทษหน่อยขอโทษหน่อยขอหนักหน่อยฮะตรงเบ้าหน้าไอ้พงพงพงไอ้เพื่อนพง ตายจริงไหมเอ้ยไม่ติดไอ้ห่าเอ้ยไม่ติดเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยบัมหน่อยบัมหน่อยเพื่อนบัมหน่อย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 สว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 ยเพื่อนสวยสวยสวยแบกปูนหน่อยแบกปูนแบกปูนตายไปดีตายไปดีตายไปดีตายตายไปดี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 ตายหมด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 โอ้ยตายหมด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 โอ้ยตายหมดตายหมดครับตายหมดตายหมดโอ้ยตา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 ย
คนเราจะมีสักกี่ครั้ง ได้ผ่าน
เอ้ยเอาหวังเอาหวังโดนเอาหวังโดนช่วยด้วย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 โอ้ยตายตายตายตัดออกครับตัดออกครับตัดออกครับภาพนี้ตัดออกภาพนี้ตัดออกเอ้ย เอ้ยบอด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  พงว่าไงพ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 งอุ้ยกูโดนตันไอ้ชิบหายเอ้ยตัน
เป็นห่วงกันเมื่อก่อนไม่มีใครฉันรู้ตัวฉันดียังไกลห่าง
โอ้โหโอ้ยว่าไงพงพงเพื่อนรักพงเพื่อนรักโอ้โหไม่ติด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 
หากว่าเธอ
อุ้ยพงโอ้โหไม่ติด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 โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันต้องลบ
โอ้โหมี
เธอ ทั้งที่ใจอยากเจอหน้ากันอยากจะคุย
bye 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 นะไทม์โซนไปฝึกกันใหม่น้องน้องน้องโอริโอไปฝึกกันใหม่ฮะน้องน้องโอริโอ
ได้แต่
น้องโอริโอพงว่าไงพงอุ้ยกูตายกูตายกูตายโดนบอมตาย
ว่ามีเธอเคียงข้าง
เอาเป็น step ฮะผมเป็น step เอาเห็ดพอตายให้เอ้ยเอ้ย
ใจหมด
เอาตัวทีนะตัวทีนะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ตายไปดิตายไปดิ
เจียมตัวก็
time zone เหรอ time zone เหรอ time zone เหรอถอดชุดให้แล้วนะพี่ถอดชุดให้แล้วน้องพี่ถอดชุดให้แล้วนะเสถอดเสถอด เสถอดให้แล้วนะเสถอดให้แล้วนะเสถอดให้แล้วนะ ถอดให้แล้วนะถอดให้แล้วนะถอดให้หมดทุกอย่างแล้วเอาเลยอีกครับผมเอาเลยอีก
ฉันนั้นรัก
ให้ใส่ไม้ไหม
ได้แต่
แบกปูนเหรอแบกปูนเหรอ
เธอข้าง
ใส่ไม้แม่งเลย โอ้ยโทษทีนะไปเกิดใหม่พงเพื่อนรักไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่ เห็ดเพาะ โอ้โหย เห็ดเพาะไปเกิดใหม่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 นะเห็ดเพาะนะเอ้ยคนบ้า ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่นะน้องๆโอริโอน้องๆโอริโอโอริโอเอ้ยกูตายได้ไงวะ190,000ชิบหาย ตามโซนเพื่อน เฮ้ยตัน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  กูมาทำอะไรเนี่ยกูมาทำอะไรเนี่ย น้องรักว่าไง ว่าไงว่าไงน้อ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 งว่าไงเอ้ยหมายเว้นไปแบบปูนว่าไงแบบปูนเอออย่าให้ เอ้ยเยเกอร์เหรอ ด่าให้ด้วยด่าให้ด้วย ถามโซนว่าไงเพื่อนเพื่อน เพื่อนถามโซนว่าไงเพื่อนเพื่อนถามโซนว่าไงเพื่อนตายซะ โอ้โห ไปเกิดไป เก็บภาพ เอ้ยกูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะโอ้โห โทษทีว่ะพงโทษทีว่ะพงโทษทีว่ะโทษทีว่ะ โทษทีว่ะพง โทษทีว่ะโทษทีว่ะพายโทษทีว่ะพายพายโทษทีว่ะเจมส์โทษทีว่ะโทษทีว่ะ โทษทีว่ะโทษทีว่ะโทษทีนะเอาจริงละเอาจริงละเอาผังโทษทีว่ะ เอาโทษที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 ว่ะพงโทษทีว่ะโทษทีว่ะอุ้ยติดมือติดมือติดมือพงติดมือ โทษทีว่ะโทษทีว่ะโทษทีว่ะ โทษทีว่ะพงไปเกิดใหม่นะพงนะไปเกิดใหม่นะไปเกิดใหม่นะพงพงไปเกิดใหม่พงไปเกิดใหม่ ไอ้กูโดนตันกูโดนตัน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 โอ้โห ช่วยด้วย โทษทีว่ะพงพงไปเกิดใหม่นะพงนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพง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  เอ้ยพงเกินไปพงมีขี้หิวหวะพงมีขี้หิวหวะ บ้ากามบ้ากามว่าไงฮะอ๋อ อะไรฮะเลสผมเยอะเลสผมเยอะแคทผมเยอะ ไม่สะทกสะอะไร กินขนมมิ่งไมแอดเหรอ อะไรอะไรเห็ดเพาะเห็ดเพาะอะไรครับเห็ดเพาะ เฮ้ยโทษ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  โอ้โห เอาไปตายซะเพื่อนไปตายซะไปตายซะไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะเพื่อนไปตายซะโอ้โหไปตายซะเพื่อนไปเกิดใหม่นะพงนะไปเกิดใหม่นะพงนะไม่เอานะพงนะไม่เอานะ โอ้โหต้องแอดว่ะต้องแอดเฮ้ยทำโซนทำโซน โอ้โห เห็ดเพาะว่าไงเพื่อนเห็ดเพาะ เห็ดโอ้ย เอาหวังเอาหวัง โอ้เห็ดเพาะเห็ดเพาะไปเกิดใหม่นะเห็ดเพาะนะ เออ ไอ้พงว่าไงเพื่อนพงทำอะไรพงเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยแบกปูนไอ้แบกปูนเว้ยกูตายตายตายกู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 ตาย เยเกอร์เยเกอร์เยเกอร์เหรอ ไอ้แบกปูนเพื่อน โอ้โหตาย ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก เออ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  โอ้โหไม่ติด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  พารากูก็ไม่มีอีกโอ้โหตาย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 เอ้ยเอ้ยยะมาดิ หิวเสดิหิวเสดิหิวเสดิ แต่ตายซะแต่ตายซะแต่ตายโดนบอมมันมาเข้าตอนไหนวะแอดมันมาตอนไหนวะเพื่อน เกือบนะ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 